ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะวันนี้ผมเอาเรื่องราวดีๆนะครับนะมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้หลวงพ่อคูณนะครับนะ รุ่นรับเสด็จนะครับนะราคานะครับตอนนี้นะพุ่งทะยานไปต่อแล้วนะครับนะหลวงพ่อคูณนะรุ่นรับเสด็จนะครับนะมีนะครับผลิตออกมาในปี 2536 เช่นกันนะครับนะ แม่ปีนี้นะครับนะผลิตออกมาถึง3นะครับนะ3แบบนะครับนะ3แบบมีอะไรบ้างก็มีนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะที่เป็นทองเหลืองนะครับนะ และก็เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จ นะ ที่ทำผลิตออกมาเหรียญทองแดงนะครับนะ และอีกตัวหนึ่งก็เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะครับนะเหรียญนะทำมาจากเนื้อเงินนะครับนะผลิตออกมานะครับสวยๆนะครับของปีนี้แต่นะครับที่มีราคา กับไม่ใช่2รุ่นนะครับนะ ดีรุ่นหนึ่งนะครับนะ คือรุ่นนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อทองแดงนะราคาตอนนี้แหมนะหลายๆคนก็อยากรู้นะครับนะหรือมีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ราคานี่แหละครับนี่เหรียญนี้นะครับนะ เหรียญทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนี่แหละครับนะเป็นเหรียญที่นะ เป็นที่ฮือฮานะครับนะ ทะลุหลักแสนนะครับนะเหรียญนี้นะครับส่วนตัวอื่นก็ยังอยู่ที่ 3,000 5,000 แล้วแต่นะครับ คนที่ชื่นชอบนะครับนะ หลายคนก็บอกแม่นะครับนะเห็นนะครับนะสวยๆอย่างนี้นะครับนะ เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับที่ราคาแตะหลักแสนนะครับหรือแสน เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับนะตอนนี้นะครับนะส่วน เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อเงินนั้นนะครับราคายังอยู่ที่ระดับ 3,000 นะครับ 5,000 7,000 แล้วแต่นะครับนะอันนี้ก็เอามาให้ดูนี่เป็นตัวเนื้อทองแดงนะครับที่เป็นราคานะทะลุหลักแสนนะครับนะนี่ นะครับเนาะสวยจริงๆนะครับนะอันนี้ก็ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับนะเหตุผลอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะเพื่อนๆนะครับแต่ว่าคนที่เขาเล่นเขาบอกว่าเนื้อทองแดงนะครับนะ ราคา ไปไกลลิบนะครับนะ แม่ ดีใจด้วยนะครับนะเพื่อนๆใครที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับนะ อยู่ในมือนะครับเอามาดูนะครับนะ รุ่นรับเสด็จนะครับนะของหลวงพ่อคูณนี่นะครับนะมี3นะ3แบบนะครับนะเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงินนะครับนะที่มีราคาตอนนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับที่ให้เห็นนี่แหละครับนะครับตัวนี้ราคาหลักแสนขึ้นไปแล้วนะครับหรืออาจจะทะลุมากกว่านั้นอีกนะครับนะอยู่ที่คนชอบนะครับคนชอบเล่นนะครับนะอันนี้ก็เอามาเพื่อนๆได้ดูอัปเดตเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ